พร้อมยัง โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะครับ ข้างหลังผมคือหนองหานแหล่งน้ำที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัด เป็นแหล่งประมง เป็นแหล่งชลประทาน แล้วก็เป็นแหล่งการท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดสกลนคร ทุกท่านครับ จังหวัดสกลนครเป็นจังหวัดที่คณะก้าวหน้าจะส่งผู้สมัครเข้าแข่งขันในตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด จังหวัดสกลนคร ซึ่งผู้สมัครเข้าแข่งขัน ชิงตำแหน่งนายกในนามของคณะก้าวหน้าก็คือคนที่อยู่ด้านขวามือของผมนะครับ คุณหนุ่มณรงค์เดช คุณหนุ่มณรงค์เดชนะครับ จบการศึกษาปริญญาตรีจากมช.มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ในด้านสังคมวิทยา จบปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ด้านการบริหารธุรกิจ ก่อนหน้านี้ทำเกี่ยวกับธุรกิจการเกษตร แล้วก็เคยเป็นที่ปรึกษากรรมาธิการด้าน ICT หรือด้านการสื่อสารและคมนาคมของสภาผู้แทนราษฎร วันนี้อาสาตัวลงมาแข่งขัน เพื่อรับใช้พี่น้องประชาชนในนามของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจังหวัดสกลนคร ในนามของคณะก้าวหน้า ทุกท่านครับหนองหานที่เห็นอยู่ข้างหลัง เป็นแหล่งเก็บน้ำจืดขนาด 77,000 ไร่ ถือว่าใหญ่มาก แล้วที่ผ่านมานะครับ ก็ไม่ได้มีการใช้ประโยชน์ให้เกิดประโยชน์สูงที่สุด แน่นอนที่สุด นายกอบจ.มีหน้าที่จะต้องดูแลพี่น้องประชาชน มีหน้าที่ที่จะต้องให้บริการสาธารณะกับประชาชน รวมถึงการเอาทรัพยากรที่มีอยู่ของจังหวัดมาพัฒนาให้เกิดประโยชน์สูงสุดด้วย วันนี้คุณหนุ่มณรงค์เดชจะมาเล่าให้พวกเราฟังว่าวิสัยทัศน์ในการพัฒนาหนองหานและจังหวัดสกลนครของเขาเป็นอย่างไรกันบ้าง ลองมาติดตามผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดของคณะก้าวหน้าดู ว่าสกลนครภายใต้การบริหารของเขาจะเป็นอย่างไร สวัสดีครับคุณหนุ่มครับ
ครับ สวัสดีครับคุณเอกครับ
ครับคุณหนุ่มเล่าให้พวกเราฟังได้ไหมครับว่าหนองหานที่มีอยู่ตรงเนี้ยที่เป็นแหล่งน้ำสำคัญมากของจังหวัดสกลนคร
ครับ
คุณหนุ่มถ้าได้รับเลือกเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด จะพัฒนามันอย่างไร จะทำให้มันเกิดประโยชน์สูงที่สุดได้อย่างไร
ครับขอบคุณครับขอบคุณคุณเอกครับข้างหลังผมเนี่ยครับก็เป็นหนองหานนะครับหนองหานนี่ถือว่าเป็นแหล่งน้ำจืดที่มีความสำคัญมากของจังหวัดสกลนครนะครับเนื่องจากว่าพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยรอบหนองหานเนี่ยบริเวณ 77,000 ไร่เนี่ยครับเป็นชุมชนต่างๆซึ่งอาศัยธรรมชาติของหนองหานเนี่ยทั้งการจับปลาทำประมงทั้งเป็นพื้นที่เกษตรและอาศัยน้ำจากหนองหานเข้าไปใช้นะครับ
เข้าใจว่าเป็นพื้นที่พักผ่อนของประชาชนด้วย
ใช่ครับเป็นพื้นที่พักผ่อนของสกลนครด้วยครับผม
กับที่ยืนอยู่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ของอบจ.กล้องซูมไปรอบๆนิดนึงได้ไหมครับ ให้ประชาชนเห็นศักยภาพของพื้นที่นิดนึงได้ไหมครับ
ครับ
นี่ก็เป็นศักยภาพของพื้นที่นะครับ จะเห็นได้ว่าสวนสาธารณะที่เรามองอยู่ก็อยู่ภายใต้การบริหารงานของอบจ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครครับผม
ครับผมเอาละครับคุณหนุ่มเล่าให้เราฟังได้ไหมครับวิสัยทัศน์ของคุณหนุ่มในการจัดการพัฒนาพื้นที่ตรงนี้รวมถึงหนองหานจะเป็นยังไงครับเชิญครับ
ครับผมพื้นที่ที่เรายืนอยู่เนี่ยครับก็เป็นสวนสาธารณะครับเป็นสวนเฉลิมพระเกียรติทางด้านขวามือของผมเนี่ยก็เป็นพิพิธภัณฑ์ภูพานแล้วก็ท้องฟ้าจำลองของจังหวัดสกลนครนะครับพื้นที่นี้ปัจจุบันถูกบริหารงานโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครผมคิดว่า แต่โดยพื้นที่เนี่ยมีศักยภาพมากกว่านั้นในการพัฒนาสามารถที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านศิลปะวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อมของหนองหานได้นะครับเพราะว่าวัฒนธรรมรอบหนองหานเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นการประมงพื้นบ้านวิถีชีวิตด้านการเกษตรการใช้ชีวิตวัฒนธรรมหรือแม้แต่ภาษาของชนเผ่าต่างๆในจังหวัดสกลนครนะครับเป็นคอนเทนต์ที่มีคุณค่ามากในจังหวัดสกลนครซึ่งเราสามารถเอาส่วนเนี่ยเข้ามาเสริมในตัวพิพิธภัณฑ์ให้คนที่เป็นนักท่องเที่ยว
อืม
มีโอกาสเข้ามาแล้วใช้พิพิธภัณฑ์เนี่ยเป็นประตูเมืองของสกลนครให้คนที่มาแล้วก็เรียนรู้เรื่องสกลนครก่อนที่จะไปเที่ยวพื้นที่ต่างๆต่อมาพื้นที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้ครับเป็นสวนเฉลิมพระเกียรติพื้นที่เนี่ยปัจจุบันใช้ในการจัดงานประจำปีต่างๆของจังหวัดสกลนครแต่ถ้าที่เห็นสภาพพื้นที่เนี่ย
อืม
ถูกออกแบบมาเป็นพื้นที่สวนสาธารณะผมคิดว่าโดยศักยภาพของพื้นที่ที่อยู่ติดหนองหานเนี่ยครับสามารถทำเป็นจุดชมวิวหรือแม้กระทั่งทำเป็นพื้นที่เรียนรู้ด้านสิ่งแวดล้อมครับเป็นสิ่งแวดล้อมเรื่องพื้นที่ชุ่มน้ำหนองหานเนี่ยเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความสำคัญระดับนานาชาติเลยนะครับแต่วันนี้คนสกลเองไม่สามารถเข้าไปใช้ทรัพยากรแม้แต่เด็กสกลนครเองเนี่ยคนที่อยู่ติดหนองหานเนี่ยก็ไม่เคยมีใครได้มีโอกาสได้ลงไปเล่นน้ำหนองหานวันนี้เราจะดึงศักยภาพของหนองหานเนี่ยขึ้นมาครับ
อ่า ผมเข้าใจว่ารอบๆนี้มีโรงเรียนอยู่
ใช่ครับ
และในสกลนครก็มีมหาลัยถึง3แห่ง
ใช่ครับผม
ใช่ไหมครับตรงนี้จริงๆเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ธรรมชาติที่ดีมาก
ใช่ครับ
คือในภาษาอังกฤษเนี่ยมันมีคำว่า wetland เนาะ
ใช่ครับ
ภาษาไทย wetland มันแปลว่าอะไรนะมัน
เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำครับผม
เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำซึ่งในพื้นที่ชุ่มน้ำเนี่ยก็จะมีระบบนิเวศวิทยาของมัน
ใช่ครับ
แล้วมันมีความสำคัญในด้านที่ว่าพื้นที่ชุ่มน้ำก็จะเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำ
ใช่ครับ
นะครับก็จะมี หญ้านะครับมี ต้นไม้นะครับที่อยู่ริมน้ำที่เราเห็นไกลๆนั่นนะครับซึ่งในตลิ่งตรงชายฝั่งของมันก็เป็นพื้นที่สำหรับสัตว์น้ำนะครับที่จะเพาะพันธุ์
ใช่ครับ
เข้าใจว่าที่หนองหานนี่ก็เป็นแหล่งน้ำที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางด้าน
ใช่ครับ
สัตว์น้ำนะฮะ
ใช่ครับก็เป็นแหล่งน้ำที่ชาวบ้านใช้ จับปลานะครับ
ครับ
มีชาวบ้านที่ไปจับปลาหนองหานขึ้นมาเนี่ย เป็นปลาบู่นะครับแล้วก็ส่งออกไปต่างประเทศครับถ้าเราไปทางบ้านท่าวัดทางนู้นก็จะมีบ้านดอนกกยางนี่ก็จะมีชาวบ้านที่ทำประมงส่งออกด้วย
อ่า ครับ ครับ อ่า
ครับผมครับ
อ่า ก็แล้ว กล้องซูมไปที่เกาะนู้นหน่อยได้ไหมครับ เล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหมครับในการแนวคิดในการพัฒนาทำสะพานเพื่อให้ไปถึงเกาะตรงนู้นชื่อเกาะอะไรไม่ทราบเพื่อที่จะทำให้เกิดการเรียนรู้ในด้านเวทแลนด์หรือว่าพื้นที่ชุ่มน้ำตรงนี้
ครับ
นะครับ
ผมมีแนวทางในการทำสะพานนะครับเพื่อให้คนเนี่ยสามารถเดินผ่านตัวน้ำหนองหานเนี่ยครับไปถึงตรงดอนเสาเอนะครับ
ตรงเกาะตรงนั้นก็ชื่อ
ดอนเสาเอครับผม
ดอนเสาเอ
ครับเพื่อให้เป็นพื้นที่เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง ระบบนิเวศวิทยาของพื้นที่ชุ่มน้ำนะครับเราก็จะสามารถที่จะสำรวจเห็นพันธุ์พืชพันธุ์ปลาแล้วก็นกต่างถิ่นนะครับที่ย้ายตามฤดูกาลว่าเขามี วงจรชีวิตยังไงอยู่ในสภาพแวดล้อมยังไงเพื่อให้เด็กเนี่ยเห็นความสำคัญของหนองหานแล้วเขาก็ซึมซับความสำคัญเรื่องสิ่งแวดล้อมเข้าไปครับผม
ครับ นอกจากนี้เล่าให้เราฟังด้วยไหมฮะได้ไหมครับว่านี่ข้างหลังนี่มีเรือนะครับมีเรือเก็บผักตบชวาของอบจ.อยู่นะครับสีส้มๆ2ลำแล้วก็เรือแบ็คโฮอีก2ลำนะครับไอ้พวก เขาเรียกอะไรผักตบชวาแล้วก็เขาเรียกอะไรสวะน้ำ
ครับ ครับ
นะครับตรงนี้มันมีความสำคัญมีวิธีการหรือว่ามี แนวทางในการบริหารจัดการมันยังไงฮะ
ผมคิดว่าตัวสวะที่ลอยอยู่ในหนองหานเนี่ยครับจริงๆเนี่ยถ้าเรามองว่ามันเป็นของที่มีคุณค่าครับถ้าเราเก็บขึ้นมาเนี่ยเราสามารถเอาไปทำเชื้อเพลิงในลักษณะที่เป็นชีวมวลหรือแม้แต่เอามากองไว้เฉยๆเนี่ยครับแล้วรอมันย่อยสลายมันก็กลายเป็นปุ๋ย
ก็กลายเป็นปุ๋ย ครับ
ถ้าเราสามารถเก็บไว้ตรงนี้ครับมีการบริหารจัดการที่ดีมีการวางระบบให้ประชาชนได้มีโอกาสได้ไปเอาทรัพยากรตรงนี้ขึ้นมาใช้แทนที่เราจะมองว่ามันเป็นขยะมันเป็นของไร้ค่าหรือเป็นเศษสวะในน้ำเนี่ยครับมันจะกลายเป็นของที่สร้างมูลค่าให้จังหวัดสกลนครได้ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับ
กล้องครับ พาไปดูตรงตึก 3-4 ตึกนี้หน่อยได้ไหมครับผมเล่าให้ฟังนิดนึงตึกสีเหลืองๆไกลๆข้างหน้าโน่นนะครับก็คือเขาเรียกว่าอะไรท้องฟ้าจำลอง
ท้องฟ้าจำลอง
ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ที่อยู่ในการดูแลของอบจ.สกลนคร ตึกถัดมาที่เป็นตึกสีแดงๆนี่ก็คือพิพิธภัณฑ์ภูพานซึ่งมีเรื่องเล่าตำนาน ของจังหวัด
ครับ
มีเก็บ ประวัติของบุคคลสำคัญที่อยู่ในจังหวัด
ใช่ครับ มีตำนานเสรีไทย
แล้วก็มี
ครับแม้
ตำนาน
แต่คุณจิตรภูมิศักดิ์ก็มีประวัติอยู่ที่พิพิธภัณฑ์จังหวัดสกลนคร
คุณเตียงก็มี
คุณเตียงก็มีคุณเตียงสิริขันธ์ก็มีครับผม
คุณเตียงสิริขันธ์ก็มี อยู่ที่นี่นะครับ
ครับ
แล้วถัดมาอีกก็เป็นพิพิธภัณฑ์ขี้ผึ้งนะครับ
ปราสาทผึ้งครับ
ปราสาทผึ้งเขาเรียกปราสาทผึ้งเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ใช้ในการจัดงานซึ่งทั้งหมดตรงนี้ที่อยู่ข้างหลังเราตรงนี้ก็อยู่ในการดูแลของอบจ.จังหวัดสกลนครซึ่งเราเชื่อว่ามี ศักยภาพอีกเยอะที่สามารถเอามาปรับปรุง เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ศิลปวัฒนธรรมของจังหวัดได้
ใช่ครับ
เล่าให้เราฟังได้ไหมครับ
ครับผมตัวพิพิธภัณฑ์ปัจจุบันนะครับไม่ได้รับการปรับปรุงเรื่องเนื้อหามาเป็นระยะเวลาพอสมควรแล้วนะครับแต่สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยคือสถานการณ์เศรษฐกิจสถานการณ์โลกเทคโนโลยีต่างๆที่มันเปลี่ยนแปลงไปอ่ะมันทำให้การเรียนรู้อะครับหยุดนิ่งไม่ได้ตามแนวนโยบายที่ผมมีเนี่ยคือเราจะปรับปรุงเนื้อหาตรงนี้นอกจากจะเป็นเรื่องประวัติศาสตร์ในอดีตแล้วครับจะมีเรื่องวิทยาการจะเป็นศูนย์การเรียนรู้
ทางด้านเทคโนโลยี
ให้เด็ก เทคโนโลยีให้เด็กโรงเรียนที่อยู่รอบเนี่ยครับ 3-4 โรงเรียนเนี่ยครับสามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้สมมุติว่าเด็กเลิกเรียนบ่ายสามบ่ายสามโมงครึ่งแทนที่จะกลับบ้านไปไม่มีอะไรทำก็สามารถที่มาใช้พื้นที่เนี่ยครับเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆเรียนรู้เรื่อง 3D Printing เรียนรู้เรื่อง VR Virtual Reality ในลักษณะนี้ครับสามารถ programming coding เอาอะไรที่จะเสริมศักยภาพในการที่จะเป็น เด็กรุ่นใหม่ในอนาคตครับแล้วก็ผมคิดว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครมีศักยภาพที่จะช่วยพัฒนาเด็กครับผมครับ
ครับ ขอบคุณครับ ท่านผู้ชมครับและนั่นก็คือแนวคิดในการพัฒนาจังหวัด ส่วนหนึ่งของคุณหนุ่มซึ่งเป็นผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจังหวัดสกลนครของคณะก้าวหน้า บึงหนองหานปรับให้ประชาชนเข้ามาใช้ประโยชน์ได้ทำให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวทำให้เป็นแหล่งสถานที่พักผ่อนหย่อนใจเป็นสถานที่ทางเศรษฐกิจนะครับคุณหนุ่มมีแนวนโยบายที่อยากจะทำสะพานข้ามไปถึงเกาะอะไรนะขอโทษ
ดอนเสาเอครับ
ดอนเสาเอนะครับเพื่อให้เกิดการศึกษาพื้นที่เวทแลนด์หรือพื้นที่ชุ่มน้ำศึกษาทั้งทางระบบนิเวศวิทยาศึกษาทั้งทางการอะไรนะการศึกษาสัตว์การศึกษานกที่ อะไรนะเดินทาง
ครับตามฤดูกาล
มาที่พื้นที่นี้ตามฤดูกาลนะครับตรงนี้ก็ปรับปรุงสวนสาธารณะที่อยู่ในการดูแลของอบจ.ให้ดีขึ้นน่าอยู่ขึ้นนะครับข้างหลังพิพิธภัณฑ์ที่เป็นพิพิธภัณฑ์ดาราศาสตร์นะครับก็นำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาใช้เพื่อให้เด็กได้ก้าวทันโลกไม่ว่าจะเป็นเรื่องเทคโนโลยีด้าน coding ด้าน 3D Printing ส่งเสริมให้มันเป็นศูนย์การเรียนรู้ทางด้านเทคโนโลยีพิพิธภัณฑ์ภูพานก็จะปรับปรุงคอนเทนต์เอามัลติมีเดียเข้ามาใช้มากขึ้นเพื่อให้เกิดการเรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรมบุคคลสำคัญของจังหวัดสกลนครนะครับและนั่นก็คือพวกเราครับนั่นคือคณะก้าวหน้าพี่น้องชาวสกลนครผมฝากคุณหนุ่มนะครับ ไว้ในอ้อมกกของทุกท่านด้วยหวังว่าท่านจะสนับสนุนนะครับคุณหนุ่มคนรุ่นใหม่ให้เข้ามาเปลี่ยนแปลงสกลนคร พวกเราเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยได้ มาเปลี่ยนแปลงประเทศไทย เริ่มต้นได้ที่บ้านของพวกเราครับเริ่มต้นได้ที่การเมืองท้องถิ่นครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับคุณหนุ่ม
ครับ เก็บให้ แพนั่นจริงๆก็ของอบจ มันมีสมัยหนึ่งพยายามทำเป็นแพร้านอาหารนะครับก็
ทำไมเราไม่เอาร้านอาหาร
ก็ปีที่ผ่าน